บ้าอาชีพเลยคุณ โอ้โหคุณทำอะไรเนี่ย
ผมมอเตอร์ไซค์ความ
โอ้โหแล้วคุณใส่หน้ากากปกปิดใบหน้าอย่างนี้เนี่ยนะคุณไปทำอะไรมาเนี่ยขึ้นมาขับมอไซค์มาทำไมตรงนี้ไม่มีสีเลนมอไซค์อะคุณ
ฮัลโหล test เข้าสู่สัญญาณวอปฏิบัติการครับ
โอเค let's go
สเกลกูยังไม่มาเลยเว้น
ไอ้เหี้ยสเกลมึงอยู่ไหนเนี่ยกูมาถึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ยินปะ
เออมึงอยู่ไหน
ได้ยิน
กำลังดูเปลี่ยนสีรถเสร็จแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่มีความเตรียมพร้อมเลย พี่ใช้ nickname อะไรดีวะ
ก็ผลไม้ง่าย
ผลไม้เอาผมชื่ออะไรดีวะ ผมมังคุดแล้วกัน
ๆได้มึงมังคุด
เออ
พี่แครอท
เออแครอทมังคุดแครอท ทองเอกผลไม้ชื่ออะไร
ผลไม้เหรออืม ต้องถ้าจะชื่อกล้วยก็เดี๋ยวเขาด่าไอ้กล้วยอีกแหละ
ทุเรียนไหม
ทุเรียนเหรอไม่อ่ะ ผมมะละกอพี่
มะละกอได้
ผมชื่ออะไรนะพี่
มึงอะไรนะ มังละกอไง
อ่า พี่ปูมีไหมปูมีไหมพี่
ปูใช่ปะ
เฮ้ยมีคนนึง
เฮ้ยมีทองเอกมา
กำลังไปกำลังไป
หยุด
เฮ้ยหยุด
อัวบอกให้ยก
โอ้ไม่รอเลย
บอกให้ลือยกส่งบักมาให้อัวเนี่ยส่งบักมา
ไม่ตาย
ส่งบัตรมาส่งบัตรมา
ให้อัว เสื้ออาดิดักอะเสื้ออาดิดัก ชื่ออะไรพ่อหนุ่ม
อุ้มมันขึ้นรถอุ้มมันขึ้นรถเร็ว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 
ชื่ออะไรอะ
ชื่อโอติครับ
ห้ามติดต่อห้ามถือโทรศัพท์นะเว้ย
ตายนะพ่อหนุ่มตายนะ
ครับครับจะทำอะไรผมเลยครับผม
ไอ้
อัวยึ
มะละกอเดี๋ยวส่งไป GPS มาให้
กวอลือมาแล้วนะ อย่าพูกวอนะ
ครับครับ ครับ
ว่าไม่อยากทำอย่างนี้เลยนะโอติ ว่าจำเป็นจริงๆว่าไม่มีเงินกินข้าว
เออ ตายเถอะ
โอ้มังคุก เย็กเปียก ไอเวง เอื้อ โอ้ไอมังคุกไอเวง ลง
ไอ้มะละกอมึงมาหากูดิ
ส่งลงมาดิ
เอาเบิงมาดิ
เอกเป็นสายเปล่าวะโอติ
66009
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ใช่ครับ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
เป็นไร
ไอ้เหี้ยไอ้มังคุกไอ้มังคุกแตกไอ้สัก
ระวัง ระวังตกเขา
โอ้โห
ไอ้เวง
เพื่อนลงไปนู่นแล้วอะไปช่วยเพื่อนก่อนไหมอะ
เอางี้นะโอติว่าจะปล่อยลือไปแต่ถ้าว่ารู้ซื่อรู้แซ่ลือหมกแล้วถ้าพวกว่าถูกตามไล่ล่าว่าจะตามไปฆ่าลือ โอเคไหม
ได้ได้
ว่าจะปล่อยลือไปเดินดีๆล่ะ ถือว่าเป็นโชคดีของลือ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ะ โอเค
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ไอ้เหี้ย เออ
ตายเถอะ
ไอ้ซัก
โอ้ย
เออ
มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไอ้อย่าไปบอกตำรวจกูไม่ปล้นมึงแล้ว
อย่าเรียกหมอ อย่าเรียกหมออย่าเรียก
ไม่
กูให้
หมอ
โอ้ยแล้วจะให้ทำยังไง
เงินมึง10,000
เรียกหมอไปยัง
แล้ว เรียกไปแล้ว
โอ้ยเวงอย่าค้างมาตรงนี้
กูให้เงิน10,000 มึงอย่าบอกตำรวจเข้าใจไหม
เข้าใจไม่บอกหรอกว่ากายยังไม่ได้ทำอะไรเราเลย
มึงถือปืนหรือเปล่าไอ้มังคุ
ไม่ถือไม่ได้ถือ
ไอ้เวง เราบอกว่า
นายว่านายถอดหมวกกันน็อก
มันถอกไม่ออกมันถอกไม่ออก
ไอ้ตายเถอะโอ้ย
ทางนี้ทางนี้ไอ้เวงกูอยู่นี่ไอ้เวง
ไอเอก
กูอยู่นี่ไอ้เวง
มึงอย่าลงรถอย่าลงรถ ค่อยๆ ใจเย็นๆไอ้สอง อะไรของมันวะ
โอ้ไทยแลนด์
โอ้โถไอ้เหี้ยรถติดอีก
มาแล้วมาแล้ว
สองเอก
บอกมันอย่าเรียกหมอพี่
บอกแล้ว
แล้ว
กูอยู่ข้างล่าง
ผมส่ง GPS ให้เพื่อนแล้วนึง ผมส่งโลให้เพื่อนแป๊บนึงเผื่อผมแตก ฮัลโหลมีใครอยู่ป่ะ ไอ้เพื่อนเรา มะละกอกับกล้วยอะ ตกเขาแตกกับคนอีกคนนึงที่จับมาใช่ผมขับรถมาที่หลังไงพี่ขับ ผมกำลังช่วยชีวิตมันโคตรจะชังเลยนะ คุณ
เออ
อย่า ผมคืออาสาสมัครของหมอนะคุณอย่าเรียกหมอนะ
เย่เย่
ผมรู้ชื่อคุณนะ
ไปไปไปรีบไป
พี่
ฮะ
คือตอนนี้พี่ทีแบ็กบอกให้เอาพี่ไปนี่เดี๋ยวพี่ทีแบ็กจะมาจัดการพี่
เออได้ได้รีบไปช่วยพวกมันเถอะ
ไม่อยากปั๊มพี่ว่ะกลัวพี่เสื่อม
เออพี่ไม่เสื่อมหรอกพี่ความจำดี เออ
ไอ้เวรเอ้ย
พ่อ มึงมาช่วยกูเหรอ เออ
ไอ้เหี้ยมึงแต่ตัวมึงไม่มีของใช่ไหม
ไม่
มึงไปทำอีท่าไหนกันวะเนี่ยไอ้สัตว์ฮะไอ้สัตว์ระยำเอ้ย
ฟัง
มึงเงียบมึงเหยียบไว้ให้มิดนะอย่าไปบอกใครนะเลยรู้ที่ไหนอายที่นั่นนะเฮ้ยกูเอาถุงห่อมึงได้ป่าวะไอ้เหี้ยแม่ตอนนี้มึงเรียกหมอได้ไหม
เรียกได้ เออกูบอกกูปั่นจักรยานล่วงลงมาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยกูไปหาจักรยานมาให้ดีกว่าไหม
ใช่ประกอบฉากไง
รออยู่นี่ก่อน ไอ้สัตว์มีแต่จักรยานว่ะเอ้ยมีแต่มอเตอร์ไซค์ว่ะได้ไหม
ได้ติดเครื่องไว้เลยสตาร์ทเครื่องไว้
เดี๋ยวกูจัดฉากก่อน เป็นไงเป็นไงเนียนนะ
โอเคกูเรียกหมอแล้ว
อย่างนี้แล้วนะ เออเรียกไปเลยนะไอ้แต่กูออกกันแล้วนะกูออกกันนะไอ้เหี้ย
เออเออ
บ้าอาชีพเลยคุณ
เออ
โอ้โหคุณทำอะไรเนี่ย
เออผมมอเตอร์ไซค์ความเออ
โอ้โหแล้วคุณใส่หน้ากากปกปิดใบหน้าอย่างนี้เนี่ยนะคุณ
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไง
โอ้โห
เออ
ไปทำอะไรมาเนี่ยขึ้นมาขับมอไซค์มาทำไมตรงนี้มันไม่ใช่เลนมอไซค์อะคุณ
เออ extreme อ่ะ
มอไซค์ extreme อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เดี๋ยวคุณทำใจดีๆไว้นะที่ผมเป็นตัวแทนของหมอนะผมมารับแทนนะตอนนี้เคสเต็มโรงพยาบาลเลยนะ
สิ่งที่คุณจะโดนคือแค่ค่าปรับอะนะ
ได้ครับผมไม่น่าพกของพวกนี้เลย ปรับผมมาได้เลยครับคุณตำรวจ
นี่ใช่ไหม ไม่มีอาการแผลหนักแล้วน่ะไปออกได้แล้ว
ครับ
เปิดประตูให้
บุหรี่หน่อยไหมคุณตำรวจ
อ๋อพยายามเลิกนะ
อ๋อดีแล้วครับ
อันนี้คุณอะไรครับเนี่ย
อ๋อผมซันจิครับ
ซันจิอ๋อชื่อคุ้นมาก